สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากเราได้ทำการเอาแบตที่เสื่อมสภาพออกหมดแล้ว เราเห็นขั้วมันที่เกิดขึ้นก็คือสนิมมันกินจนไม่สามารถจะ ไขน็อตเบอร์ 8 ออกมาได้เลยนะครับ ที่ขั้วแบต ฉะนั้นเลยต้องทำการใช้เลื่อยผ่าน็อตออกมา ที่ขั้วลบนะครับ ขี้เกลือจะเยอะมากๆเลย นี่ครับสาเหตุของรถที่ไม่ได้ดูแล เรื่องของแบตเตอรี่เลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่อยากจะดูแลหรือดูแลไม่เป็น ให้เปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้นะครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะหลังจากติดตั้งแล้วเราไม่ต้องกังวลครับ มันจะไม่เกิด ขี้เกลือมาติดที่ขั้วแบตอีกเลย เอาเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากติดตั้งแล้วเป็นไง สตาร์ทดูครับผม ติดง่ายๆนะครับ แบตไฟแรงมาก ปกติเนี่ย ถ้ารถสตาร์ทใช้งานเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 12 โวลต์ 12.8 อะไรเงี้ยครับ แต่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ฟอสเฟตตัวนี้มันจะแรงมาก มันอยู่ประมาณ 13 โวลต์ 13.8 นี้เรามาดูกันนะครับว่าไฟชาร์จของ รถคันนี้ทำงานปกติไหมลองเร่งดูครับ เร่งดูครับ ก่อนผมต้องจับ สายแบตเตอรี่ไว้ เร่งดูครับ จะอยู่ประมาณ 14 14.7.8 คือไม่เกิน 15 โวลต์ แสดงว่าระบบการชาร์จของ รถคันนี้สมบูรณ์นะครับ โอเคครับผม ใช้งานได้ครับ ผ่านครับผม อายุการใช้งานเกิน 5 ปีแน่นอนครับผม